ภาวะความเป็นผู้นำมันต้องมาแล้วงานนี้มันต้อง powerful แล้วถูกป่ะนี่นะมันเป็นโอกาสที่ นายกรัฐมนตรีไทยเนี่ยจะแสดง ความสามารถ และแสดงความเป็นผู้นำนะตอนนี้นะผมว่านะจะไป มัวแต่ ให้กระทรวงพาณิชย์เป็นคนคุยกระทรวงต่างประเทศเป็นคนคุยนะครับหรือใครเป็นคนคุยไม่ได้งานนี้มันต้องถึงมือนายก งานนี้นายกต้องออกโรงเองไม่งั้นไม่จบหรอกครับคุณจะให้ระดับ ขอโทษนะผมคุยตรงๆอย่าโกรธกันนะคุณจะให้ระดับพนักงานทั่วไปไปคุยกับ ระดับประธานบริษัทเขาไม่คุยหรอก ทำไม่คุยหรอก และถ้าเป็นผมผมก็ไม่คุย นายกต้องคุยเอง แต่ทีนี้ถ้าบอกนายกโทรไปแล้วทำไม่รับสายกลัวเสียหน้าผมว่าไม่ต้องกลัวหรอกครับอย่างน้อยก็ประเทศไทยจะได้รู้ status นะของประเทศเราเองว่า อเมริกาเห็นเราเป็นยังไง สำคัญหรือไม่สำคัญเขามองเราเป็นขนม ต้องพ่อนายกเท่านั้น เรื่องอื่นได้ผมไม่ได้เถียงนะครับแต่เรื่องเศรษฐกิจ มาขนาดนี้มันเหมือนกระแทกหน้าอย่างจังเนี่ย ช้าเลยนะครับ แค่2 ชั่วโมงก็ช้าแล้ว24 ชั่วโมงยิ่งไม่ต้องพูดถึง2 วันแล้วเนี่ย พาณิชย์โทรไปผมบอกแล้ว ระดับพนักงานทั่วไป ทำไม่คุยหรอก ทำไม่คุยแต่ถ้าเห็นเบอร์นายกโทรไปอาจจะรับสายอาจจะคุยรู้เรื่องไปแล้วหรือไม่ใช่ไหม แล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยงงไหม งงไหมไม่ได้มาโจมตีนายกนะครับ แต่เอาข้อมูลมาพูดกันแล้วก็พยายามถามให้ตอบกัน ว่าท่านคิดว่าไงผมเข้าใจนะนายกคงเครียด ตอนนี้อาจจะโทรไปแล้วไม่รับก็ได้แต่ไม่ได้สื่อสารให้ประชาชนรู้ก็ได้ แต่วันนี้เนี่ยกับการโทรไปแล้วทำไม่รับต่อให้นายกโทรไปนะประชาชนไม่ตำหนินายกหรอกครับ ถ้านายกพยายามแล้วนะ พยายามแต่วันนี้อย่างผมเอง ดูข่าวอย่างหลายคนเองดูข่าวยังไม่มีข่าวที่ว่านายกยกหูไป หาทรัมป์แล้วทำไม่รับสายนะ ยังไม่มีความพยายามตรงนั้นให้เห็นนะ ถ้านายกพยายามโทรข่าวออกมานายกพยายามโทรแล้วทำไม่รับสายนี่คะแนนความเห็นใจเนี่ยมาที่นายกล้นหลามทั้งประเทศนะ ผมบอกเลยนะครับไม่ได้มองว่านายก ไม่ฉลาดหรือไม่เก่งนะผมบอกเลยนะ นายกจะได้รับความเห็นใจท่วมท้นเลยมันเป็น วินาทีที่ต้องกอบโกยอ่ะ เรามีเวทีในการแสดงความสามารถเราเป็นผู้นำมีเวทีเยอะแยะเลยอ่ะแต่เวทีนี้คุณจะเป็นที่ประจักษ์ทั่วโลกเลยนะวันนี้คุณเห็นเวียดนามไหม โอ้โหทั่วโลกเขาอึ้งกันเลยอ่ะโอ้ยกหูแม่ง ผู้นำหมายเลขหนึ่งอเมริกาแม่งคุยกันได้แล้วต่อรองกันสำเร็จอะ ต่อรองกันสำเร็จแล้วจบได้อะครับปิดการขายได้เลยคุณคิดว่า ป่านนี้ผู้นำ เวียดนามเนี่ยประชาชนก็แซ่ซ้องขนาดไหนโอ้โหเขาอึ้งใน ศักยภาพผู้นำของ เวียดนาม คุณรู้กันไหมเนี่ย แล้วเวียดนามอยู่ติดกับไทยเรารู้กันไหมเนี่ย กัมพูชาเนี่ย คุณมาเนกเนี่ยก็ไปไกลแล้วรู้กันไหมเนี่ย แล้วประเทศไทยทำอะไรอยู่อ่ะ นั่นแหละฮะ ก็บอกว่าผู้นำนายกรัฐมนตรี อ่อนด้อยไร้ประสบการณ์เนี่ยเป็นวินาทีที่โอ้โห เล่นกระทบไหล่กับทรัมป์เลยอ่ะ ผมว่าไม่ดีเหรอครับหรือยังไงฮะ ผมพูดผิดตรงไหนฮะ ในเมื่อมีเวทีในการที่จะ ให้แสดงความเป็นผู้นำแล้วเราอยู่นิ่งวางตัวนิ่งเฉย แล้วมันสวนทางกับเศรษฐกิจที่เราพยายามดันกันขนาดนี้ นะครับแล้วเราบอกว่าไม่สำคัญในขณะเดียวกันประเทศอื่นประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาร้อนอย่างกับเจ้าเข้าเนี่ยระดับผู้นำเขานิ่งเฉยแม้แต่วินาทีเดียวไม่ได้เพราะอะไรเพราะประชาชนในประเทศเขาจะสาปแช่งนะ เพราะถ้าผู้นำทำตัวเหมือนทองไม่รู้ร้อนคุณเห็นไหมต่างประเทศผู้นำต่างประเทศทุกประเทศเขาเลยไม่นิ่งเฉยกับเรื่องนี้ไงครับ ไม่นิ่งเฉยกับเรื่องนี้จริงๆนะ เขาร้อนรนเลยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ขั้นตอนมันไปถึงไหน แต่ยังคงให้เครดิตรัฐบาลนะ เวียดนามตอนนี้เขา 0% กับอเมริกาในทุกๆมิติฮะ ในทุกๆมิติภาษีเลยครับ ซึ่งข้อแลกเปลี่ยนก็เช่นเดียวกัน ก็คือให้อเมริกา 0% ด้วยเช่นเดียวกันนะ อเมริกาเนี่ยนะครับ อเมริกา ประกาศขึ้นกำแพงภาษี เวียดนามถึง 46% มากกว่าไทยถึง 10% นะครับ อยากให้นายก โทรหาทรัมป์ ก็โทรสิ ก็นี่แหละมันเวทีของนายกเลยอ่ะ นายกเรามันต้องกล้าสิ ใช่ไหมภาษาอังกฤษก็ได้นี่ โอ้โห มีคนเปรียบเทียบอีกถ้าเป็นทิมโทรหาแล้ว ถ้าเป็นทิมโทรหานานแล้ว สวัสดีพี่วิไลพรนะโอ้นี่จะเปรียบเทียบนี่นายกเสียหายเลยนะเนี่ย นะ เนี่ยพอไปเปรียบเทียบเดี๋ยวก็เกิดวิวาทะสองฝั่งอีก ถ้าเป็นทีมพิธา เรียบร้อยแล้ว พอแล้วฮะพอแล้วฮะ ผมว่าพรุ่งนี้นายกคงยกหูแล้วล่ะ นะครับ นายกยกหูแล้วก็คุยกับทรัมป์แล้วล่ะ นะคนไทยก็จะได้รับข่าวดี นะวันนี้เนี่ยอยากให้ประชาชนเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าด่วนเฉพาะคาสิโนนะไอ้นี่เศรษฐกิจโดยตรงเฉพาะหน้าเนี่ยนะครับเงินฝืดกันทั้งประเทศเนี่ย GDP เนี่ยคุณอย่าหวังเลยว่า 2% นะ 1% เอาไว้ถึงก่อนนะถ้าเล่นอย่างเงี้ย เพราะไทยอะนะ ยังพึ่งพาการส่งออกนำเข้าอยู่เนี่ย นะครับ น่าจะคุยไม่รู้เรื่องตายสิครับอย่างนี้ตายอย่างเดียวเลย มีหลายคนนะบอกว่านายกอาจจะคุยได้ไม่ลึกซึ้งเพราะว่านายกอาจจะไม่ เพิ่งเข้ามาได้8 เดือนในเรื่องของเศรษฐกิจก็ยังอาจจะยังไม่ลึกมาก ถ้าไปคุยกับทรัมป์ซึ่งเป็นพ่อค้าเนี่ยนะเป็นนักธุรกิจโอ้โหเขาเรียกว่า businessman number one น่ะ ของโลกเนี่ยมันจะคุยคนละภาษากันหรือไม่ จะเจอทรัมป์ดักทางดักซ้ายดักขวาจนไปไม่เป็นหรือไม่ เนี่ยนะครับมันก็เลยเป็นปัญหานะ โอ้ยคุณอย่าเอาไปเปรียบเทียบเวียดนามสิเวียดนามผู้นำก็มีความรู้ทุกด้าน เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยไม่ต้องห่วงเขาคุยกับ ทั่วโลกต่อรองอำนาจการต่อรองเขามาเหนือชั้นนะเวียดนามเนี่ยประเทศมหาอำนาจ ย้ายฐานการลงทุนไปเวียดนามเยอะมากนะ